ก็หยิบขึ้นมาก็กินเป็น จกจกจกกินก็เคี้ยวเคี้ยวอันนี้มันไม่ใช่มันเป็นเฟือกมันเป็นแบบ ออกมาดูโอ้โห เพื่อนขำกันยกใหญ่ยกใหญ่ยกใหญ่คือเธอชอบกินอาหารมากแล้วฉันไปอ่านบทสัมภาษณ์อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอ่ะยายโบเขาพูดเขาบอกว่า
อ่า
หึงอาหารว่ะมันเป็นกินอะไรทำไมถึงเขาหึงหึงอะไร
ถ่ายรายการด้วยกันแล้วก็กินอาหารสเปนแล้วมันรูปหน้าตามันดีไงก็เลยชม
อ๋อ เออ
แต่ว่าคลิปนั้นมันเป็นไวรัลเลย
เออ
ตลกดี
เบ้ปากทำไมอ่ะ
มันเป็นลีลาของยายโบจ้ะที่เดี๋ยวก็แบบหึงอาหารหึงอะไรความจริงอะคือ
เออ
คือมึงจะถามคำถามนี้เพื่อก็จะคือจะด่าโบเมนั่นแหละใช่ไหม
มันเป็น ใช่ ใช่ โมโห ฉันก็อิจฉาเหมือนกันแหละ
วันละ
เมนูที่เคยกินแปลกที่สุดนี่คือ มีป่ะ
มีเร็วๆมานี่
ฉันเคยกินในนี้ จระเข้
หา
โอ้ยน่าจะพูดทีหลังแปลกมากเลย
อ๋อ
แพ้เลยอ่ะที่แพ้เลยอ่ะ
แพ้เลยอ่ะ นี่ก็เลยคิดว่าจะ
ของเธอคืออะไร
ของนี้ก็แปลกแล้วนะแต่อันนี้ไม่ได้ถ่ายรายการเนี่ยไปกินช่วงนี้ต้องไปงานต่างจังหวัดบ่อยก็จะสรรหาร้านอาหารปลาแต่ละ
เธอของเธอ เออ
อ่า
จังหวัดล่าสุดไปพิษโลกแล้วก็กิน ต้มตีนควายตุ๋น
อุ้ยตีนควายเหรอ
ตีนควายตุ๋นอะไรเงี้ย
มันกินไม่ได้หรอกเพราะว่าขนาดหนังของมันอ่ะมันยังเคี้ยวยาก
ไม่ถึงตุ่น
ใช่
มันต้อง
ไง
มันตุ๋นไงก็กินตรงแบบซอกตีนควายอ่ะที่เป็นเอ็นอะไรเงี้ย
อ๋อมันตุ๋น
โอ
หรอ
แต่อ้ร่อย
คนนี้แปลกสุดจระเข้
แล้วเธอไปกินทำไมอ่ะ
ก็เขาให้กินรายการนะให้กินน่ะก็ต้องกิน
คนนี้แปลกกว่าคนนี้ก็กินของแปลกกว่า
เราชอบอะไร อะไรอ่ะ
ขี้หมาขี้หมาแห้ง
แง่ พี่หมา
ขี้หมาแห้ง
กินเลยเคี้ยวเลยอ่ะคือ
ทำทำไมอ่ะ
ก็คิดอยู่ว่าทำทำไมแต่มันไม่รู้ มันเคี้ยวไปแล้ว
ตอนไหนนี่ตอนไหน ตอนไหน
ตอนเรียนก็หยิบขึ้นมาก็กินเป็น จกจกจกกินก็เคี้ยวเคี้ยวอันนี้มันไม่ใช่มันเป็นเฟือกมันเป็นแบบ ออกมาดูโอ้โห เพื่อนขำกันยกใหญ่ยกใหญ่ยกใหญ่อีนี่เอาขี้หมาแห้งมาใส่ให้ ดีแต่ว่าขอโทษไม่ได้กินเหมือนอีเจนคือไม่ได้กลืนคือแค่อยู่ในฝงปาก
มันต้องมีผงมันต้องมีบางส่วนเข้าไปบ้างแหละเพราะมันเป็นขี้หมาแห้งอ่ะ
มันต้องมีเธอ
ไม่มันก็กัดเข้าไปนะมันก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่แต่มันมีกัด
มันทันทีมันดูดซึมแล้วมันมีดูดซึมแล้ว
มีเอะใจนิดนึงว่ามันคือขนมโก๋อะไรอย่างเงี้ยไหม
ไอยอมรับว่าเป็นมีกัดแต่ว่าไม่กลืน
มีหน้าเมื่อกี้ไอ้มะม่วงตกพื้นนี่เรื่องเล็กไป
เนี่ย
เออใช่
เลย
เป็นเรื่องเล็ก อย่าไปกินนะขี้หมา
เพราะฉะนั้นนะคะ
มันไม่ต้องเตือนก็ได้
ของแปลก competition วันนี้ผู้ชนะของเราน้องปิงปองนะคะ
ไม่น่าเอามาสู้กันหรอกนะ อยากให้มันลบเลือนไป
แต่ไม่เคยกินขี้ตัวเองตอนเด็ก
ฮะ เพราะฉะนั้น
ฮะทำไมกินขี้เพราะฉะนั้น
ไงดีอ่ะ มึง กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจนิสัยที่เอาชนะของอีเล็กแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้วทำไม
พอไอ้ปิงปองชนะจากการกินขี้หมามันบอกแต่เล็กคือกินขี้ตัวเองไม่ต้อง
แต่ว่าเล็กชนะด้วยการกินขี้ตัวเอ
ไม่ ตัวเอง
ง
มันเป็นคนที่เอาชนะจริงๆนะทำไงดีอ่ะ
ไม่พอพูดไปพูดมาก็เอ๊ะ
ไม่ต้องก็ไม่เป็นไรแพ้บ้างก็ได้
เคยเหมือนกัน
แพ้ได้แพ้ได้
แต่ขี้หมาชนะขี้หมาชนะ
ขี้หมาชนะเถอะ
ขี้ตัวเองมันยังเป็นของที่ตัวเองกินเข้าไปแล้ว
แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะไปกินเหมือนเธอฉันน่ะโดนใส่
มันไม่มีตอน
พอแล
ใส่
นางเด็ก
้วพอแล้วได้ผู้ชนะแล้ว
พอแล้ว